เจ็บนะ หาเรื่องยายเหรอ ฮะ อืม หาเรื่องยาย เจ็บ ดูนอนกระดิกหาง
มาม่าเหรอ
อะไร
กินอะไรมา
เปล่า
อะไร ไม่เห็นว่ากินอะไรถ้วย
อ๋อ กินข้าวใส่น้ำซุป เอาข้าวต้มแม่หุงข้าวแล้ว ตุ๊บ มันไส้ได้หนึ่งหัว เออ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 เอ้า เดี๋ยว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 โทรศัพท์ยายพัง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะอืม ปุ๊บ อืม อืม โทรศัพท์ยายพัง อ๋อ พี่โบ ไอ้ถ้วยๆที่แม่กินนั่นเป็นไอ้นี่ เป็นกาแฟพี่โบ
อะไร
กาแฟพี่โบที่ใส่ฟรีซไว้อะแม่เอามากินอะ
อ๋อ บอกละ
ยังเหลือเนี่ย ละลายแล้ว ไม่ไม่นั่นแล้ว พอเป็นนั่นเหมือน Slurpee อร่อยดีนะ ปั๊บ <laughs> เก่งคนนี่ เก่งคน
วางมาอะไรคะ
เก่งคน เก่งคน ขี้เกียจ ขี้เกียจเอาไปเก็บไง อ้าย ดูหาง หางจ้อง ทำตัวมันดีๆได้ไหม ยายจะอัด เอ้ย ยายจะลง YouTube ไม่ใช่อัด พูดผิด
เปรี้ยวอะไรจริง
ฮะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวสิ ตะลิงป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 ิง
อืม น่าจะเป็นน้ำพริกกะปิเนาะ
ใช่
เหมียวปลาหวานอะไรทุกอย่างแล้วกินเนี่ย
น้ำปลาหวาน เอาไหมอะกะปิหวานนะเอาไหม ไว้กินดึกๆ
อืม
แกล้ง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 
อ๋อ
รู้ว่าถ่ายรูปมันเนี่ยเนี่ยรู้รู้แสบ หมั่นไส้มากเลยนะ หมั่นไส้มากเลยนะ หมั่นไส้มากเนาะหมั่นไส้เนาะหมั่นไส้ ฮะ หมั่นไส้จริงๆ ฟัง ฟังออง ฟังครับ ฟังครับ <laughs> พอเอามาใกล้ๆเนี่ย ไอ้ฟองออง เอ้ย เออ